สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางเพจโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์วังน้อยของนกทุกท่านนะคะ และกราบสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาติดตามเพจนกใหม่ๆช่วงประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย จริงๆที่นกถามมันนกก็ยังนึกไม่ออกเลยวันนี้เป็นวันอะไรนะ เป็นวันที่เท่าไหร่นะคะน้องแนน วันที่20อ๋อใช่ใช่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นกนึกไม่แกล้งนึกไม่ออกนะนกนึกไม่ออกจริงวันนี้นะคะ วันจันทร์วันที่20นะคะ ลูกค้านกนะคะ เดินทางมารับรถนะคะ Toyota Ativ นะคะ รุ่นสปอร์ตสวยโฉบเฉี่ยวเลยนะคะ สีขาวนะคะ ลูกค้ารอนานค่ะ ต้องยอมรับนะคะ นกจะไม่โม้นะคะ ว่าลูกค้านกได้รับรถไวลูกค้ารอรถนานมาก แต่ลูกค้าก็เข้าใจในสิ่งที่นกอธิบายนะคะ นกจะบอกวินาทีแรกเลยว่ารถรอ4 เดือนนะคะ ลูกค้ารอรถได้ไหมถ้าลูกค้ารอรถได้นกก็ปลื้มใจมากอยู่แล้วนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่านกกับลูกค้ารู้จักกันช่องทางไหน และสิ่งสำคัญลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ พี่นุชขาเดี๋ยวเชิญหน้ารถนิดนึงค่ะ คุณต้นขาเชิญหน้ารถนิดนึงค่ะ น้องแพงเชิญด้านนี้นิดนึงค่ะ จ้ะ เดี๋ยวคุณต้นยืนด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะนกกำลังอัดคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวนกจะให้คุณต้นนะคะ บอกลูกค้านกทางเพจนิดนึงว่ารู้จักนกช่องทางไหนนะคะ แล้วลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ แล้วครั้งแรกที่ นกให้ใช้อาชีพของลูกค้าทำการซื้อรถเลยลูกค้ากังวลไหมว่าอาชีพเราจะออกได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวคุณต้นจับแบบนี้นะคะค่ะ
อ๋อครับ คือ รู้จักเพจคุณนก จาก Facebook นะฮะ เพราะว่าผมไปออกรถที่ไหนก็ ไม่ได้สักทีเซลล์เขาบอกว่าอาชีพไม่มั่นคง เลยผมมารู้จักกับคุณนก เปิด Facebook ดูไปเรื่อยๆมาเจอคุณนก เออเราก็ลองถามดูนะลองเขาถามคุณนกดูคุณนกถามวันเดียวคุณนกก็ มาหาเลยครับมาหาที่ร้านเลยมาหาเลยแล้วก็ได้เซ็นสัญญากันก็
กระโดดมาหาลูกค้าเลย
วันนั้นเลย
วันนั้นเลยเซ็นวันนั้นแล้วก็ตอนเย็นมาคุณนกบอกมาอีกทีว่าผ่าน
ค่ะได้
ค่ะ
ไปที่อื่นนานมาก
ผม
ขออนุญาตนะคะ <laughs> ลูกค้าตกใจเลยผ่านไวภายใน1 วัน
ตกใจเลย ผ่านไป
เดี๋ยวให้พี่นุชบอกกับลูกค้านกทางเพจค่ะ
ไปที่อื่นอ่ะนานมากกว่าเขาจะอะไรนะ ว่า
เขาจะอนุ
อนุมัติอะไรไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติสักที
กว่าจะบอกเดี๋ยวก็อย่างงู้นเดี๋ยวก็อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เลยให้แฟนมาเข้าบอกให้ไปถามเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาถาม
ใช่
ค่ะ
ก็เลยว่าวันนั้นก็
ว่า
ค่ะก็เซ็นสัญญาแล้วรู้ผลเลยเนอะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
คุณต้นคะคุณต้นแจ้งลูกค้าอย่างคะว่าลูกค้าทำอาชีพอะไร
ขับวินมอเตอร์ไซค์
ขับวิน
ลูกค้าขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะขับวินมอเตอร์ไซค์ใครว่าออกไม่ได้พี่ๆทั้งหลายนะคะที่ขับวินมอเตอร์ไซค์อย่าเพิ่งนอยนะคะบอกเลยออกได้ทุกอาชีพจริงไหมคะ
มอเตอร์ไซค์
จริงค่ะ
ทำไมนกสอบถามนิดนึงทำไมลูกค้าที่อยู่ขับอยู่ในกลุ่มขับวินมอเตอร์ไซค์ถึงคิดว่าอาชีพตัวเองออกไม่ได้คะนกสงสัยตรงนี้นิดนึงในเมื่อเราทำอาชีพจริงเรามีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองจริงเรามีสำเนาทะเบียนรถที่มาที่ไปของรายได้แล้วอะไรถึงคิดว่าอาชีพเราออกไม่ได้คะขออนุญาตนะคะ
ใช่ตอนแรกก็นึกว่าออกไม่ได้
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันออกไม่ได้มันเป็นอาชีพที่ ไม่มั่นคงเท่าไหร่ไม่มีสลิปไม่มีอะไรแบบเนี้ย
ไม่มีไอ้ใบอะไรเหลืองอะ
ใบ นั่นแหละ
ที่ว่า
ไม่มี
ของขนส่งอะค่ะ
ค่ะ
ก็นึกว่าจะออกไม่ได้
ก็เลยนึกออกไม่ได้ก็เลย
มาปรึกษา
ไหนๆก็ไหนๆเราเลยมา
แล้วออกได้ไหมคะสรุปแล้ว
ได้ ได้
ออกได้ครับมาหาคุณนกแล้วออก
ใช้อาชีพอะไรออกรถคะ
ใช้
บินมอเตอร์ไซค์
อาชีพวินมอเตอร์ไซค์ครับ
วินมอเตอร์ไซค์จ้านะคะมีอะไรจะบอกลูกค้านกทางเพจไหมคะ
บอกว่าก็
ให้พี่นุชก็ได้ค่ะ
ใคร
<laughs> ให้พี่นุชก็ได้ค่ะ
อ่าได้ ใคร ใครที่กำลัง
ถ้ามาที่พนกก็ไม่ต้องเสียใจหรอกค่ะ
ใครที่
<laughs> ได้แน่ๆได้แน่นอนค่ะ
ใครที่กำลัง ใครที่กำลังลังเลบอกด้วย
ค่ะ
<laughs> อ่ะ
บอกว่าใครที่กำลังลังเลอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจไปที่อื่นลองเข้ามาหาเซลล์นกก่อนครับ
ค่ะ
ได้แน่นอน
ผมเชื่อว่ารับรองไม่ผิดหวังแน่ครับ
ค่ะแต่รถรุ่นนี้รอนานเนอะนกยอมรับนะคะว่ารอนานค่ะ
ครับ แต่ไม่เป็นไรครับเข้าใจอยู่ฮะ
ค่ะค่ะโอเค ก็นกไม่ต้องพูดอะไรเลยลูกค้าพูดแทนนกหมดเลยว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังลังเลอยู่นะคะเข้ามาติดต่อนกได้เลยนะคะสิ่งหนึ่งนกก็ยังจะต้องขออนุญาตบอกเป็นสโลแกนนกเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนกำลังสอบถามโปรโมชั่นนกมีอะไรบ้างฟรีดาวมีไหมนกไม่ได้โพสที่หน้าเพจนกเลยนะคะว่าดาวเท่าไหร่เนื่องจากว่านกเน้นดูเรื่องคุณสมบัติลูกค้าเป็นหลักเงินดาวฟรีดาวหรือไม่ฟรีดาวหรือต้องใช้เงินดาวขึ้นอยู่ที่คุณสมบัติลูกค้าล้วนๆเลยนะคะแนะนำนะคะเปิดใจคุยกันกับนกนะคะตั้งงบการดาวเท่าไหร่ตั้งงบการส่งเท่าไหร่ลูกค้าติดอะไรไหมถ้าทักเพจนกมาใช้โทรศัพท์นะคะมันจะมีในช่องทาง inbox สามารถโทรหานกได้จะคุยกันเข้าใจมากกว่านะคะลูกค้าท่านไหนกำลังลังเลใจติดต่อเพจนกได้เลยนะคะรักนกฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ซื้อไม่จองไม่เป็นไรนะคะแต่ฝากดูฝากชมนะคะถ้าเอ็นดูนกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเข้าไปติดตาม YouTube นกนะคะฝากผลงานดีๆนะคะที่ Toyota by นกนะคะวันนี้นะคะนกไม่รบกวนนานนกขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ